พี่น้อง คอตกหมอน
นวดเอามาไล่คนเด้อพี่น้องนี่
<laughs> เอ็นเขาเปี้ยงว่าซั่นอ้าเด้อนะ
โอ้ยถ้าอากาศมันแอบไปเรื่องนั้น
ให้ย่านวดให้
มันเย็นไหมล่ะ เอานิ้วโป้งมือใส่มองอันนี้มองตรงร่องนี่ตั้ม
นี่ เอานี่นี่
เออ มอง
โอ๊ย ปวดคัก เพราะว่าเออเออเออ
พวกพวกออก
เออ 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 แม่ <laughs>
นอนนี่อยู่ข้างนอกเพราะว่านุ่ง
เนี่ย เนี่ย
นอนใต้มุ้งกับอะไรนุ่งออก
เออ แหม
ยังก่อน
ค่าตัวแพงบ่น้อหมอนวดผู้นี้ <laughs> มาฮอดปุ๊บได้นวดเอากันแล้วพี่น้อง โอ๊ย
เมื่อยบ่มึง
บ่แล้ว อั่น พู้นแหล้ว มีไลฟ์ มีไลฟ์สดอีกวันที่ห้า ก็ไป อั่น งานยาหยีวันที่สี่แล้วก็แนนสิได้เข้าสารคาม แต่ว่าเหลิมบ่ได้ไป เหลิม อั่น อันนี้ อ้าว
เพราะว่า
สิหายดีหรือว่าสิปวดกว่าเก่าน้อ <chuckles>
เพราะ เดี๋ยวมันเย็นมันก็มีแห้งเนาะ
นี่ เออ ขอบคุณค่ะ เรียบร้อย <chuckles>